นั่งสวัสดี ไม่ นั่งสวัสดีครับ คอย ขาเจ็บ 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 ดีมาก ดี ขาเจ็บ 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 คอยนั่ง หมอบ คลานมา เดินหน้ามา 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 ดีมาก ดี ดีมาก ดี ดีมาก ดี คลานถอยหลัง ถอยหลังไป ถอยหลัง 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 คอยนอน ไม่ หมอบนอน คอย หมอบ นอน คอย พลิก ดีมาก ดี หมุนสี่ขา หมุน หมุน ไม่หมุน ดี หมุนนี่มา ชิด มา ลอด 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 เลข 8 เลข 8 8 8 เลข 8 เลข 8 ดีมาก ดีมาก มา มาโดด มา มาชิด นั่ง สวัสดีครับ ยืน ไม่ นั่ง สวัสดีครับ สองขา เดินมา เดินมา หมุน หมุน หมุนไป
เฮ้ย หมุนได้ด้วย
มา ดีมา นั่ง หมอบ หมอบ นั่ง ยืน คอย ปุ๊บ